สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนี้ Day หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ นี่คือหนังสามเรื่องครับที่ผมอยากแนะนำให้คุณดูเพื่อพัฒนาพลังงานลูกผู้ชายในตัวคุณครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้ Day หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าผมไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยวันนี้นะครับ ทำงาน นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่สบายนิดหน่อย นิดหน่อย เนาะปวดหัวเนาะปวดหัวก็เลยแบบไม่ได้ ไม่ได้มีอารมณ์นะครับ ก็รู้สึกดีนะ รู้สึกดีเหมือนกันเนาะรู้สึกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยพอดีผมไปเห็น หนังเรื่องนึงมา เนาะในในในคลิปสั้นของ TikTok นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งใน เรื่องที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลยเนาะที่มันทำให้มุมมองหลายๆอย่างเนาะในชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนไปเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองเรื่องธุรกิจการสร้างชีวิตมุมมองเรื่องของ ความรักมุมมองเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือว่าต่างๆเนาะเปลี่ยนไปหมดเลยเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่าในชีวิตผมมันมีหนังอีกสามเรื่องเนาะมันทั้งหมดสามเรื่อง ที่ ผมดูซ้ำบ่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ผมได้ อะไรดีๆทุกครั้ง ที่ผมดูมันซ้ำๆนะครับแล้วมันก็เป็นหนังที่ ผมรู้สึกว่ามันช่วยพัฒนาเรื่องของ ทักษะการ ใช้คำว่าอะไรดีทักษะการเป็นผู้ชายมันก็จะฟังดูแปลกๆใช่ไหมเอาเป็นว่ามันมันช่วยในเรื่องของวิธีคิดในเรื่องของการดำเนินชีวิตของผู้ชายมากๆเลย นะครับซึ่งบอกก่อนว่าอาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวนะครับคุณอาจจะดูแล้วก็เฉยๆก็ได้นะครับแต่ก็อยากแนะนำให้ลองไปดูกันนะครับเพราะผมรู้สึกว่า เอ่อเราพัฒนาตัวเองได้จากในทุกแง่มุมนะครับคุณเข้ามาฟังคุณอาจจะแบบว่าเอ๊ะวันนี้นี่มาพูดเรื่องแปลกๆนะครับ คืออย่างที่บอกเนาะว่ามันเป็นไดอารี่เนาะแล้วผมก็ อยากมาแชร์เรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการเลิกติดหนังโป๊ เพราะผมรู้สึกว่า คือหนังพวกนี้มันก็ใช้เวลามันสองชั่วโมงเนาะในการดูจนจบ สองชั่วโมงเนี่ยหรือบางบางเรื่องอาจจะมากกว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยสองชั่วโมงประเด็นคือสองชั่วโมงเนี่ยมันก็พอๆกับเวลาที่คุณใช้ดูหนังโป๊เลยถูกปะ ในการคือวันนี้ผมไปเห็นมีมนึงมาประมาณว่ากว่าจะเจอสิ่งที่ใช่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแล้วก็มันก็เป็นภาพของแบบว่าเว็บเว็บอ่าเว็บหนังโป๊ของต่างประเทศอ่ะเออเว็บ P O R N แล้วก็ H U B อ่ะ H U B H U P วะช่างมันจำไม่ได้เหมือนกันนะครับเออนั่นแหละ Cornhub Cornhub นะครับ แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนะไปเพจที่ประมาณ สองพัน กว่าก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า เลื่อนหาหนังที่ชอบอะไป สองพัน กว่า สองพัน กว่าเพจอะซึ่งก็แบบมึงบ้าไปแล้วนะมึงทำได้ยังไง <laughs> นะครับ เออแต่ผมก็เข้าใจนะคือผมเองก็เคยเนาะตอนที่ยังติดหนังโป๊เนี่ยคือเลื่อนหาหนังเนี่ย ใช้เวลานานคือเลื่อนหาหนังประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะทำจริงห้านาทีอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องหัวเราะนะผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นนะครับก็เลยรู้สึกว่าไอ้เวลาตรงนั้นเอามาดูหนังตรงนี้ก็ได้นะ เนาะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหนังเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วปรุดปราดเหมือนหนังปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ แต่มันสนุกเนาะมันสนุกนะครับโอเค มาดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกเนาะเป็นหนังเรื่องที่ผมจะแนะนำให้คนรอบตัว เนาะดูทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้ผมเคยทำเพจเนาะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แล้วก็การพัฒนาตัวเองของผู้ชายเนาะเป็นเพจจริงจังเลยแต่ว่าตอนนี้เลิกทำไปสักพักเลิกทำไปหลายปีแล้วนะครับ และในเพจนั้นอะเวลามีน้องผู้ชายมาปรึกษาผมเนาะ ผมจะแนะนำให้ดูหนังเรื่องนี้ตลอดนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เปลี่ยนชีวิตผมมากๆเนาะ ผมดูครั้งแรกเนี่ยน่าจะตอนช่วงม.ปลายถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยผมไม่กล้าจีบผู้หญิงผมเป็นผู้ชายที่ขี้อายไม่มีความสามารถพิเศษนะครับดีแค่เรื่องเรียนนะครับหน้าตาก็ไม่ดีนะครับแล้วก็หุ่นไม่ดีนะครับดีอ่าดีแค่โอเคอาจจะตัวสูงเนาะ แต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบน้องผู้หญิงคนหนึ่งมากๆแล้วผมก็อยากจะจีบน้องผู้หญิงคนนั้นมากๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะจีบยังไงดีนะครับแล้วบังเอิญบังเอิญมีรุ่นพี่เนาะตอนนั้นรุ่นพี่ท่านแกอยู่มหกเนาะแกก็แนะนำให้ดูหนังเรื่องนี้ ผมก็ไปดูนะครับแล้วผมก็ชอบมากแล้วผมก็ได้ความกล้าความมั่นใจในการจีบผู้หญิงครั้งแรกในชีวิตเลย นะครับจากหนังเรื่องนี้นะดูจบปุ๊บเนี่ยผมไม่กี่วันถัดมานะผมแบบว่าไปเฝ้าเลยคือน้องเขาเป็นลูกสาวร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็ไปเฝ้าหน้าร้านเลยผมเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รอจังหวะผมรู้เวลาเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่กับพ่อเขาจะกลับเข้าไปในบ้านเพื่อไปเอาของน้องเขาจะเฝ้าร้านคนเดียวผมก็เดินเข้าไปซื้อของตอนนั้นแล้วก็ ทักทายทำความรู้จักขอเบอร์เนาะแล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกันเนาะโอเคเราอาจจะไม่ได้คบแต่อย่างน้อยที่สุดมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเองในเรื่องความกล้าความมั่นใจในการเข้าหาผู้หญิงนะครับหนังเรื่องนั้นชื่อว่า Hinge นะครับผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้แล้ว Hinge นะครับ H I T C H เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ลองไป search คำนี้ดูนะ The Hinge นะครับ H I T C H นะครับนำแสดงโดยเอ่อเขาชื่ออะไรนะดาราคนดำอ่ะที่ที่เป็นคนดำอ่ะที่ดังๆอ่ะสมิธสมิธวิลสมิธนะเออ วิลสมิธเป็นคนนำแสดงนะ Hinge พูดถึง ตัวเอกที่เป็น date doctor date doctor ก็คือเหมือนกับเป็นหมอเรื่องการจีบผู้หญิง เนาะใครมีปัญหาเรื่องการจีบผู้หญิงเนี่ยก็มา contact กับคนนี้แล้วก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็สอนว่าต้องจีบผู้หญิงไงเข้าหาผู้หญิงไงไม่ว่าคุณจะต้องการผู้หญิงแบบไหนคนนี้เนี่ยสอนให้คุณจีบผู้หญิงคนนั้นได้ทั้งหมดอันเนี้ยคือเนื้อเรื่องคร่าวๆเนาะแล้วคุณก็จะได้ไปเจอเรื่องของผู้ชายห่วยๆคนนึงที่ ประสบความสำเร็จเรื่องธุรกิจแต่ห่วยแตกเรื่องความสัมพันธ์แล้วเขาก็มาปรึกษา เดทด็อกเตอร์และเดทด็อกเตอร์ก็สอนเขาว่าเขาจะจีบผู้หญิงคนนั้นให้ติดยังไง โดยจีบแบบความรักจริงๆอ่ะไม่ได้จีบแบบไปหวังหลอกฟันอะไรเงี้ยเนาะคุณก็จะได้ดูเรื่องราวความรักของผู้ชายอ้วนคนนี้กับตัวพระเอกที่เป็นตัว The Hinge ด้วยว่าเฮ้ยเขาจีบผู้หญิงที่เขาชอบจริงๆยังไงอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นเรื่องแรกเนาะเรื่องนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้เรื่องของการจีบผู้หญิง สองเรื่องของการพัฒนาตัวเองของผู้ชายจริงๆว่า จริงๆแล้วผู้ชายเราพัฒนาตัวเองไปเพื่ออะไรเนาะอันนี้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือผู้ชายเราพัฒนาตัวเองไปจริงๆแล้วนะเพื่อที่เราจะได้ผู้หญิงที่เราต้องการ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตในแบบที่เราเลือกได้เลือกผู้หญิงที่เราอยากจะเข้าหาได้เลือกผู้หญิงที่เราอยากจะคบด้วยได้เลือกชีวิตเส้นทางในแบบที่เราต้องการได้ เนาะไม่โดยที่ไม่ตกเป็นทาสของความรักความสัมพันธ์ เนาะอันนี้คือเรื่องที่ผมได้เรียนรู้เป็นหลักเลย นะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของความกล้าความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองเนาะในการทำความรู้จักกับผู้คนไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิงแต่เป็นผู้คนในวงกว้างเลยจำเป็นต้องมีความกล้าความมั่นใจแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองเนาะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มากๆเลยซึ่งคุณอาจจะได้เรียนรู้มากกว่าผมก็ได้นะครับเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อม่ายคนหนึ่งเนาะพ่อม่ายคนหนึ่งที่ ตัวเขาเนี่ย ล้มเหลวในความรักความสัมพันธ์ของตัวเองนะครับด้วยพฤติกรรมบางอย่างที่แสดงออกว่าตัวเขาเป็นผู้ชายที่คุณภาพต่ำเนาะทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยเลิกกับเขาเนาะแล้วเขาก็เหมือนกับไปเมาแล้วก็ไปเจอกับเอ่ออันนี้ผมอาจจะพูดอ่าเขาเรียกอะไรเรื่องย่อผิดบ้างนะเพราะดูนานแล้วแล้วก็ไม่ได้คือก่อนที่จะมาอัดคลิปอะไม่ได้ดูซ้ำโอเคไหม เขาไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเหมือนคาสโนวาเลยจีบผู้หญิงในเขาเรียกอะไรใช้คำว่าไปเกี่ยวผู้หญิงในผับได้ตลอดทุกคืนไม่เคยขาดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นผู้ชายห่วยๆแล้วเขาอยากจะพัฒนาตัวเองอัปเกรดตัวเองเขาก็เลยไปให้ผู้ชายคนนี้ช่วยสอนเนาะน่าจะประมาณนี้เนาะ เราจะได้เรียนรู้เรื่องของหนึ่งก็คือการเข้าสังคมในแบบของผู้ใหญ่นะครับการวางตัวในแบบของผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของผู้ชายอย่างเราเนาะการเข้าสังคมผู้ชายอย่างเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ความมั่นใจจะเข้าสังคมได้เนาะ รูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นเรื่องสำคัญการวางตัวก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะเอ่อสิ่งสิ่งสิ่งต่างๆในแง่ของ ความเหมาะสมของผู้ชาย นะครับหนังเรื่องนี้จะสอนเราได้ดีมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือสอนในเรื่องของความรักได้ดีมากๆนะครับว่า วิธีการ สู้เพื่อความรัก ที่ถูกต้องในแบบของผู้ชายอ่ะมันควรจะเป็นยังไง มันมันควรจะวิ่งไล่ตามหรือมันควรจะนำหน้าหรือมันควรจะ force หรือมันควรจะ โอนอ่อนหรือมันควรจะทำอะไรในจังหวะไหน ผมได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้จากหนังเรื่องนี้เนาะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Crazy Stupid Love นะ Crazy ที่แปลว่าบ้าเนาะ Stupid ที่แปลว่าโง่แล้วก็ Love ที่แปลว่ารักเนาะผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ขอโทษทีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆนะครับชอบมากๆเนาะ comedy เป็นเป็น romantic comedy ทั้งเรื่องเลยนะครับไอไอเรื่อง The Hinge ก็ romantic comedy นะแล้วก็สนุกมากเลยนะครับลองไปดูนะครับลองไปดูเรื่องสุดท้ายเนาะเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่ เปิดโลกเกี่ยวกับการใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับชื่อเรื่องว่า The Pursuit of Happiness เนาะ The Pursuit of Happiness เนาะ เรื่องนี้เป็นคนนำแสดงก็คือ Will Smith อีกแล้วนะครับ เอ่อเรื่อง Crazy Stupid Love เนี่ยผมจำชื่อนักแสดงไม่ได้แต่แต่เขาเป็นนักแสดงที่ดังอยู่เนาะสองคนเป็นนักแสดงชายสองคนเป็นเป็นแสดงนำผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่ว่า ดังอ่ะเป็นนักแสดงดังที่ที่ถ้าคุณเห็นหน้าคุณก็จะคุ้นหน้านะครับโอเคกลับมาที่ Pursuit of Happiness เนาะเป็นเรื่องของผู้ชายถังแตกคนหนึ่ง ที่ สูญเสียภรรยานะครับแล้วก็พยายามทำทุกอย่างคือสูญเสียภรรยาแต่ก็มีมีลูกชายเนาะแล้วเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะหนึ่ง เอ่อสอนให้ลูกชายเติบโตมาเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพ สองทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตครอบครัวเขาดีขึ้นเนาะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จและเลี้ยงดูลูกชายของเขาได้นะครับสามทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาอัปเกรดชีวิตตัวเองเนาะ ก็คือผมผมรู้สึกว่ามันมีคำหนึ่งในภาษาอังกฤษเนาะคำว่า grit G R I T grit เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันน่าจะเป็นคำประมาณว่าการต่อสู้ฝ่าฟันอดทนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่า grit เนี่ย ไม่ได้มี คำแปลเป็นภาษาไทยตรงตัวเหมือนคำว่า passion อ่ะมันไม่ได้แปลว่าความหลงไหลโอเคไหม passion มันมันมันไม่ได้มีภาษาไทยแปลได้ตรงตัวเพราะ คำศัพท์ภาษาไทยอ่ะมัน มันเป็นคำที่มีความหมายด้วยตัวมันเองแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษอ่ะเป็นคำศัพท์ที่ มีความหมายเป็นภาพเนาะคำว่าความหมายเป็นภาพเพราะฉะนั้นคำว่า grit เนี่ยไม่ได้แปลว่าความอดทน grit มันคือการ การแบบโมเมนต์ที่เราฝ่าฟันเพื่อที่จะ ไปให้ถึงเป้าหมายไปให้ถึงสิ่งที่อยากได้หรือหรือทำทุกอย่างเพื่อให้เราต้องเพื่อให้เราอัปเกรดขึ้นอะไรแบบนี้ไม่ได้เจอไม่จะเจอความทุกข์ความลำบากบางคนบอกมันก็คืออดทนนั่นแหละแต่ คือบอกไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่แค่คำว่าอดทนคำเดียวอ่ะมันเป็นทั้งอดทนทั้งอดกลั้นทั้งมุ่งมั่นทั้งตั้งใจคือมันมีหลายๆคำรวมอยู่ในคำว่า grit คำเดียวเนาะซึ่งหนังเรื่อง Pursuit of Happiness เนี่ยจะสอนให้จะสอนผมมันมันสอนผมเนาะให้ผมได้เรียนรู้เรื่องของ การ หนึ่งก็คือการมองโลกในแง่ดี สองก็คือการมีเป้าหมายอย่างอย่างชัดเจน สามก็คือการแบบ do whatever it takes นะก็คือ do whatever it takes ก็คือ ต้องทำทุกอย่างสมมุติคุณอยากไปจากจุด A ไปจุด B อ่ะไม่ว่าต้องทำอะไรอ่ะแม่งทำแม่งทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ไปถึงให้ได้อ่ะตราบใดที่มันยังไม่ผิดศีลธรรมอ่ะนั่นคือ do whatever it takes เนาะ จะช้าทีนึง do whatever it takes นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลย รู้สึกว่า ผมบอกไม่ถูกว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากมันแต่ทุกครั้งที่ดู Pursuit of Happiness มันได้เรียนรู้ทุกครั้ง แต่บอกก่อนว่ามันเป็นหนังที่ดำเนินเรื่องค่อนข้างช้าเนาะเพราะเป็นหนังเกี่ยวกับแบบอัตชีวประวัติ ของของนักธุรกิจท่านหนึ่งเนาะ ก็แนะนำหนังสามเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสามเรื่องที่ เปลี่ยนชีวิตผมแล้วมันก็คือเขาเรียกอะไรอะเวลาผมรู้สึกว่าผมต้องการอะไรในชีวิตอะมันจะมีหนังอยู่ไม่กี่เรื่องที่ผมจะกลับไปดูแล้วผมรู้สึกว่าผมได้คำตอบบางอย่างซึ่งสามเรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่ผมกลับไปดูแล้วผมได้คำตอบบางอย่างนะครับบ่อยๆโดยเฉพาะ The Hinge เนาะ The Hinge เนี่ยผมชอบมากๆนะครับเอ่อแล้วก็อีกสองเรื่องก็ดีมากๆเหมือนกันนะแนะนำจริงๆนะครับว่าลองไปดูนะเอาเวลานะมาดูอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มาแชร์กันว่า จริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาตัวเองไม่ได้แปลว่าเราอ่านหนังสืออย่างเดียวเท่านั้น เนาะจริงๆแล้วการพัฒนาตัวเองมันอยู่ที่ intention เนาะอยู่ที่ความตั้งใจ ถ้าคุณตั้งใจอยากจะพัฒนาตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นมาในชีวิตแล้วคุณสามารถหาแง่มุมในการมาพัฒนาตัวคุณเองได้เสมอนะครับหนังสามเรื่องนี้เนาะเป็นหนังสามเรื่องที่ผมแนะนำ แล้วก็อยากจะให้คุณลองไปดูนะครับดูถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนไม่รู้นะครับผมดูเถื่อน <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับเมื่อก่อนดูเถื่อนแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ดูมาหลายปีแล้วเดี๋ยวจะกลับไปหาดูว่าถูกลิขสิทธิ์จะดูที่ไหนนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมาคุยแบบสบายๆบ้างนะครับก็สำหรับใครเนาะที่รู้สึกว่าตัวเองติดหนังโป๊และอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับหรือว่าอยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊อาจจะสักสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนได้หมดเลยนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุยโปรเจกต์เลิกติดหนังโป๊ไปด้วยกันสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ